วันนี้นะคะเราอยู่ที่กองรักหักหลังค่ะ แล้วก็ได้เซอร์ไพรส์จากพี่ๆแฟนคลับ มาเยอะมากเลย4คันเลยค่ะนี่เป็นฟู้ดทรัคนะคะ มาฝากพี่ๆทีมงานวันนี้ด้วยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ส่วนร้านนี้นะคะ เป็น แบบว่าหวานเย็นอะไรอย่างนี้สดชื่นสดชื่นค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ร้านนี้นะคะ นี่เมื่อกี้กินไปแล้วค่ะ เป็นซูชิอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ส่วนร้านนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มให้เลือกเยอะมากนี่ดูเมนู เยอะมากเลย นี่ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ วันนี้ก็ทุกคนที่กองแบบอิ่มท้องกันมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ แล้วก็ฝากรักหักหลังด้วยนะคะ
อันนี้นะคะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ Food Support นะคะ วันเกิดของน้องพายทำให้พวกเรานะคะที่กองได้ทาน อันนี้เป็นซูชินะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวเรือ มีแบบพวกแบบชานม ขนมหวานน้ำแข็งใสอะไรอย่างนี้ด้วย ขอบคุณนะคะ
ไปแน่อวยพรอวยใจน้องพายค่ะ ขอให้เป็นปีที่ดีของคุณน้องนะคะเจริญก้าวหน้าเฮงๆปังๆ สวยเหมือนคุณพี่ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับอาหาร
ครับ ขอบคุณน้องพายค่ะ Happy birthday
วิดีโอค่ะคุณ วิดีโอค่ะ โอเค คัดค่ะ โอเคซีดีผ่านค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่พาย
เฮ้ยหล่อยังช่างไฟหล่อยัง
โอ้โห
ช่างไฟหล่อไหม
นะคะสำหรับวันนี้เรามาทำงานนะคะ มาทำงานที่เรารักนะคะ เรื่องอาหารการกินเราก็จอยๆไปนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องพายด้วยนะคะ แล้วก็แฟนคลับนะคะ อิ่มอกอิ่มใจค่ะ ขอบคุณค่ะ